ครับ
ขอบคุณนะคะ
ยัง อ่ะโอเคนะ
อ่าเดี๋ยวเราให้สัมภาษณ์ตามสะดวกครับ
อ่ะวันนี้ค่ะได้เลิกบวงสรวงแล้วเพราะว่าหลายคนตั้งตารอละครเรื่องนี้มากเลยค่ะเป็นยังไงคะ
อ่าพี่เจน
อ่ะ อ่ะพี่เจน
ใช่ครับ
พี่เจนพูด
อ่ะพี่เจนก่อนการการ comeback ของพี่เจนค่ะ
อ๋อ ค่ะ ก็เอ่อรู้สึกดีใจนะคะ ตัวเจนนี่เองก็หายไปนานค่ะ ก็ตื่นเต้นนิดหน่อย แต่ก็มีความสุขค่ะ
อืมค่ะครับราคาเป็นไงบ้างเรื่องแรก
ครับก็ตื่นเต้นครับเพราะว่าเป็นเรื่องแรกของผมด้วย แล้วก็ได้เจอกับพี่เจนนี่เลยก็ยิ่งตื่นเต้นเข้าไปใหญ่ครับผมแต่ก็จะทำให้เต็มที่ครับฝากติดตามด้วยครับ
ผู้จัดล่ะคะตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นมากๆค่ะเพราะว่าหนึ่งการกลับมาของเจนนี่ครั้งแรกในรอบ สี่ปี
สี่ปี
แล้วก็โทรไปเชิญเธอครั้งแรกก็กลัวเหมือนกันเพราะเธอบอกว่าต่อไปนี้ไม่เล่นละครแล้วจะเลี้ยงลูกอ่าเราก็ดิ้นอย่างนี้โทรไป
อ่า เออ เออ
จะเล่นไม่ว่าในใจถ้าถูกปฏิเสธหน้าแตกแน่เลยแต่ก็ไม่เป็นไรวะก็ต้องเสี่ยงนะเพราะเขาบอกจะไม่เล่นก็โทรไปเจนพี่ไก่นะมีอะไรเหรอครับพี่ไก่นี่แก
ค่ะ
ฉันมีละครให้แกเล่นนะอย่างนั้นไม่ต้องพูดค่ะหนูเล่นค่ะ
อ๋อจริงเหรอ ทำไมทำไมถึงใจอ่อนอ่ะพี่เจน
ก็ไม่ได้ทำงานนานค่ะแล้วก็เป็นพี่ไก่ด้วยค่ะก็ยังไม่ทันได้รู้ว่าเล่นละครเรื่องอะไรหรือว่ามีใครเล่นด้วยก็รับทันทีเลย
อ่า อ่า อ่าพอรู้ว่าพระเอกเป็นน้องใหม่ป้ายแดง
ค่ะ
ยังไม่รู้
ยังไม่รู้ด้วย
ไม่ได้บอก
ยังไม่รู้ไม่รู้เลยว่า
เออพอรู้แล้วเป็นยังไงบ้าง
ก็ดีใจค่ะที่มีโอกาสได้ร่วมงานกับน้องค่ะ
แสดงว่าพี่พี่ไก่เองก็มีรายชื่อพี่เจนเป็นแบบเหมือนคนเดียวเลยถึงชวนแล้วก็
เป็นคนแรกเลยค่ะอ่านหนังสือขึ้นมาคือเราอ่านบทอ่านหนังสือเรื่องนี้ขึ้นมา
ค่ะ ค่ะ
เรารู้เลยว่าตัวละครตัวนำตัวเนี้ยตัวอีอีอีแรดเนี่ยอีซ่าเนี่ยจะเป็นใคร
<laughs> ไม่ได้
นึกออกไหมแต่ตอนนั้นยังไม่มีพระเอก
ค่ะ
ยังไม่ได้ยังไม่ได้น้องกลัฟมาก็วางเจนนี่ไว้ก่อน แล้วพอได้น้องกลัฟมาก็เหมือนฟ้าประทานลงมาให้นะฮะแล้วเราก็
เป็นพระเอกฟ้าประทาน
ได้อะไรอย่างเงี้ยมามันก็ลงตัวพอดี
พระเอกฟ้าประธาน ค่ะ
แล้วก็แวดล้อมไปด้วยคนคนนี้ก็กล่อมอยู่นาน
เออทำไมคะทำไมคะ
นะฮะพี่เป๊กนี่กล่อมอยู่นานเพราะว่าเปลี่ยน character ครั้งแรก
เป็นไรคะ
<laughs> ต้องเล่นเป็นอะไรที่เป็นหมอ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 สูค่ะ <laughs> นะแต่ก็สารแหน่ไปทุกเรื่องนะครับเป็นหมอที่สารแหน่
เป็นหมอครับหมอ ครับ
<laughs> คือก็ก็บอกพี่เป๊กนะมาเล่นนี่พี่ไก่หน่อยนะ เหรอพี่อย่างงู้นอย่างนี้เราเอาบทไปอ่านดูถ้าไม่เล่นไม่เป็นไรถ้าชอบแล้วบอกมาเขาก็บทไปอ่านเออมันก็น่าเสี่ยงนะพี่ไก่นะมึงไม่ต้องเสี่ยงเลยบทสนุก
อืม
อืม
อืมรับรองเล่นออกมาโอเค
ท้าทายครับพลิกบทบาทครับครับ
เออ เขาก็ได้เล่นอย่าง ให้เขาพลิกตัวเองว่าเออเขาเล่นอะไรมาเยอะแล้วมาเล่นอย่างนี้สักอันดูมันจะได้อีกแบบหนึ่งนะฮะ
พอลงตัวแล้วเคมีพระนางที่พี่ไก่เห็นเป็นไงบ้างคะ
มันก็เข้ากันนะคะตอนแรกที่ยังไม่รู้ว่าจะนั่นกันไหมพอลองเอามาเจอกันมามาคุยกันถ่าย fitting กันแล้วก็ลองเล่นด้วยกันเนี่ยเฮ้ย มันได้แล้วมันโดน
ค่ะ
เราก็เออสบายใจไปครึ่งหนึ่งละในตรงนี้
พี่ไก่กดดันไหมพี่ เพราะว่าเอาคู่นี้มาลงด้วยกัน
เอ่อ กดค่ะ แต่ก็ต้องดันมันขึ้นมาค่ะ ดันให้มันขึ้นมาให้มันดีที่สุดให้มันสูงที่สุด ให้มันสนุกที่สุด ให้คลายความกดดันถามว่ากดไหมก็กดอยู่นะ
ถามกลัฟว่า
อืม
พอรู้ว่านางเอกเราเป็นพี่เจนนี่เป็นยังไงคะ
อะไรคะ
ตื่นเต้นครับ
ถามน้องกัฟน้องกัฟ
ตื่นเต้นครับเพราะว่าเราก็เห็นพี่เจนนี่เล่นมาหลายเรื่องแล้ว
อืม
แล้วก็สุดทุกเรื่องด้วย
อืม
แล้วพอแบบได้มาเจอเรื่องแรกเลยต้องมาเจอพี่เจนนี่เลยก็ ตื่นเต้นแล้วก็กดดันนิดนึงครับ แต่ก็นั่นแหละครับจะพยายามทำให้เต็มที่
เจนนี่ก็กดดันค่ะ
จริงๆเจนได้เคยได้ดูผลงานของน้องบ้างไหม
เคยดูค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
น้องก็สุดเหมือนกัน
เอ่อพี่เจนเคยได้ดูน้องที่จูบไหมคะ แล้วถ้าเผื่อพี่เจนเจออันนั้นแล้วพี่เจนจะยังไงคะ
อ่าครับ
อ่ะอย่างอย่างเรื่องนี้แบบเปลี่ยนเปลี่ยน
อ่ะ ว่ามาไม่ต้องหูแดงครับ หูแดงเลย
เขินครับผม
เปลี่ยนเปลี่ยนแบบ character จากที่เคยผ่านๆมาเป็นยังไง
ใช่ครับผม
เป็นยังไงบ้างคะเรื่องนี้รับบทเป็นช่างแต่งหน้า
ใช่ครับ เรื่องนี้ก็ต้องรับบทเป็นช่างแต่งแต่งหน้าส่วนตัวของพี่เจนนี่ครับผมซึ่งเป็นช่างแต่งหน้าที่เก่งเป็นอันดับต้นๆของประเทศ
อืม
อื
ด้วย
ม
พวกจริตอะไรต่างๆของความเป็นมืออาชีพมันก็ต้องมีเราก็ต้องไปเพิ่มในตรงนี้มาด้วยครับ
ต้องต้องฝึกหน้าจริงกับพี่เจนเลยไหมคะ
ฝึกแล้ว
ลองลองไปแล้วครับผม
เป็นยังไงคะแต่งง่ายไหมคะ
พี่เจนเป็นยังไงบ้างตื่นเต้นไหม
เป็นไงครับ
ตื่นเต้นค่ะ
อันนี้อันนี้คือฝีมือกราฟเหรอคะวันนี้
เอาเอาไม่ใช่ครับไม่ใช่
อืมต้องเอ่อต้องต้องฝึกยังไงบ้างแบบด้วยความที่แบบเออช่างแต่งหน้ามันต้องแบบ
ดีค่ะ
โอ้ตอนแรกคือเราบอกเลยว่าเราไม่มีพื้นฐานเรื่องการแต่งหน้าเลยครับผมเพราะว่า
อืม
จริงๆก็เป็นเรื่องรอบๆตัวเรานั่นแหละแต่เราไม่ไม่ไม่ได้คิดจะสนใจครับตอนแรกแต่พอต้องมารับบทนี้เราก็ต้องไปเรียนเพิ่มเติมด้วยครับว่า
อืม
ขั้นตอนการแต่งหน้าแต่ละขั้นตอนเนี่ยต้องทำอะไรบ้างต้องมีอะไรบ้างด้วย
อืมเวลาแต่งหน้ากับพี่ๆต้องแอบถามหาข้อมูลอะไรจากพี่ๆ
ถามครับถาม
อืม
แล้วก็ถามให้ตอนแต่งพี่เจนนี่แล้วก็แบบให้พี่เจนนี่ช่วยแต่งด้วย
อืม
อืม
งงไหมครับ
ช่วยช่วยกัน
อ่าเห็นว่าเปิดกล้องพรุ่งนี้เลยเหรอคะพี่ไก่
เปิดกล้องพรุ่งนี้ค่ะ
อืม
อ่าเปิดกล้องเราก็อยากให้ละครที่ ออกมาเปิดกล้องไม่เหมือนชาวบ้าน
ยังไงคะ
นะฮะเอาฉากที่แบบ เอ่อแรดเลยค่ะ
อ่ะ
อ่าเปิดเลยมันจะได้เห็นละครว่ามันแรดแค่ไหน
เอออ่ะเรื่องนี้
อ่าไม่ต้องหัวเราะค่ะตัวอ่าอยู่ตรงนั้นค่ะ
อ่ะ present present หน่อยตัวไหนตัวขายของเรื่องนี้คะ
ครับผม
ขายทุกคนเลยค่ะ
ครับ
<laughs> ขายหมด
อ่ะ
อย่าง
ครับผม
ป๊อปป๊อปเรื่องนี้เห็นว่าแซบแซบไม่เบา
อย่างพี่ป๊อปนี่
ครับผมรับคนรับบทเป็นคนไม่ดีทั้งเรื่องเลยครับตั้งแต่ต้นจนจบเลย
ไม่ใช่อย่าว่ารับบทสิคะ
ครับ
เป็นตัวเองเอาส่วนของตัวเองที่ไม่ดีออกมาให้คนรู้เออ
เป็นตัวเอง อ่ะเรื่องเยอะ
ครับผม
อ่ะเป็นยังไงบ้างเรื่องนี้
ครับผมก็เป็นยังไงบ้างล่ะครับก็เต็มที่ครับไม่เป็นไรก็พอพอพี่ไก่บอกยื่นงานมาผมรับหมดแล้วครับเพราะการเป็นการเปลี่ยน character เรื่องแรกแบบร้ายร้ายเต็มเต็มร้ายตั้งแต่ต้นจนจบแล้วร้ายกับใครไม่ร้ายดันร้ายกับน้องกลัฟด้วย
เออ
ขอโทษแฟนคลับน้องๆด้วยนะครับ ครับผมครับผม
เสียงอ่อนหวานมากเลย
นั่นแหละฮะ
กลัวกลัว
พี่ป๊อป
ครับผม
กลัวแฟนคลับน้องเขาไหมคะ
ก็ดูเต็มซอยเลยครับ นั่นแหละครับผมก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
ฝากเนื้อฝากตัวกับแฟนคลับไม่อยากเกลียด
ใช่ครับผม
อ่ะปลายฟ้ามาบอกเลยว่าอะไรยังไง
ได้ครับ
เป็นคนดีแน่ๆ
เรียบร้อยแน่นอนเลยใช่ไหม
กระเถิบเข้าไปอีก
ดีนะ เรื่องนี้ก็เป็นคนดีนะ
พรุ่งนี้ต้อง
อ้าว
ให้คุณผู้ชมคอยวัดแล้วแหละว่าจะเชื่อไหมว่าดี แต่น่าสงสารแต่ก็แบบไปไปไปแย่งคนนี้จากพี่เจนมาอีกที แต่คนนี้แย่งไม่ได้ค่ะบทไม่ได้เขียนไม่แย่ง ต้องเป็นแฟนคลับพี่เจน
อยากได้คนมากกว่า
อันนี้ก็ไม่ได้อีกแฟนคลับก็เต็มใจ แต่แฟนคลับน้องกับน่ารักค่ะ ก็เนี่ยต้องฝากเนื้อฝากตัวพี่เจนน้องกับด้วยพี่ป๊อปด้วย แต่น่าสงสารค่ะเราต้องรอดูไปเรื่อยๆตอนแรกอาจจะร้ายเพราะว่าแบบไปเอาของเขามาอะไรเงี้ยหนูก็พยายามจะแบบไปไปลำไยใส่พี่เจนตลอดแบบให้ช่วยหน่อยผู้ชายแบบอยากได้ผู้ชายอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะผู้หญิงของของของรัชนนท์อีกคนนึงป่ะ ตรงนี้อ่าผู้หญิงของรัชนนท์ไปยืนข้างโน้นอ่าผู้หญิงรัชนนท์ไปรวมกลุ่มให้รู้ว่ามีเยอะ
ไหนไหนไหนแนะนำสิผู้หญิงของรัชนนท์เป็นใครบ้าง
ชื่อนารานะคะ ในเรื่องชื่อนาราเป็นแบบ
นี่คนนี้ด้วยคนนี้เมียเก็บนะ
ตรงกลางตรงนี้ใช่ไหมคะโอเคก็เป็นไปไหนอะ
อยู่นี้ครับ
อ๋อโอเคก็แบบเหมือนแบบเป็นคู่ขากันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็แบบดูแบบอยากได้อะไรก็แบบอุ้ยพี่นนท์ค่ะ พี่นนท์อะไรอย่างเงี้ยก็ต้องแบบอ้อนนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเหมือนเราก็เป็นตัวแบบ เป็นตัวช่วยเนาะเหมือนช่วยเขาให้ทำแผนต่างๆอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเป็นแบบหุ่นเชิดให้เขาอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะ
อ่ะ
เป็นรับบทเป็นเอมมี่นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งในคอลเลคชันของพี่ป๊อปแต่ก็ก็อยากเป็นคนโปรดของเขา ก็เดี๋ยวก็น่าจะตบตีแย่งกันประมาณนี้
ครับผม มันแน่
นะฮะอันนั้นก็เป็นฝ่ายเอ่อคนดีมีคุณธรรมแต่ก็
คนใน ของพี่ป๊อปอีกคน
คนในตระกูล ไม่ใช่ค่ะ
เป็นรุ่นแม่
คนนี้เป็นคนนี้เป็นพี่น้องกันสามพี่น้องพี่เจนพี่นี่พี่นี่นะฮะก็เป็นอ่าดีไหมก็จะว่าดีไหมกิ๊กอ่านบทแล้วกิ๊กว่าดีไหมคะ
ไม่ไม่เท่าไหร่ เหมือนจะดีนะ เหมือนจะ แต่ว่าในเรื่องเนี่ยหนูไม่ชอบเลย หนูไม่ชอบพระเอกอย่างรุนแรง เพราะว่าพระเอก เรารู้สึกว่าเขาเป็นเก้ง เราไม่โอเคที่น้องเราจะไปได้กับเก้งแล้วก็เอิ่มไม่มีตังค์เราไม่โอเค
อันนี้อันนี้เริ่มแสดงแล้วเหรอแม่
จริงๆแล้วหลงรักเขานะเนี่ยมาถึงพี่วันนี้พี่ขอบคุณมากนะลูกนะทานบารมีหนูมาดี ท้องไหมคะอิ่มไหมคะอิ่มไหมคะอนุโมทนาบุญกับท่านเจ้าภาพทุกท่าน
อันนี้ผู้ช่วยนางเอกนะคะสารแหน่ไปทุกอันค่ะ
เอ้หนูเป็นหนูเป็นลูกพี่ลูกน้องกับกับได้ปะ
ไม่ได้
ใช่
เอาญาติกัน
เออใช่
เป็นญาติกันแต่คนละพ่อ
นี่เป็นผู้กำกับจริงไหมฮะ
ไม่ใช่
เป็นผู้
ในเรื่องเล่นเป็นกระดาษทิชชู่ค่ะ
ใช่เป็นผู้ช่วยของพี่เจนแล้วก็เป็นผู้ช่วยของกัฟด้วยพี่ชายหนูมีเท่านี้ฮะ
อันนี้ก็เป็นตัวร้าย
เปิดตัวมากเลยค่ะ
ค่ะเอาค่ะนานาเล่น
ก็เป็นเมียของรัชชานนท์อีกคน
อันนี้ดูดูแล้วจะรู้ว่าเป็นเมียเก็บ
ใช่ค่ะเก็บไว้นานแล้ว ยากันฆ่ายาฆ่าเชื้อยาทุกอย่างคือมาเป็นตัวแทนคุณหญิงแม่ของคุณเล็กคนเลวนะคะพี่นกจริยา ใช่ค่ะพี่นกจริยาอยู่ที่ไหนดิฉันจะอยู่ที่นั่นเลย ไม่พอใจมากอยากอยู่ตรงนี้
เรื่องนี้มีใครเป็นคนดีบ้างครับ
ขอฝากเด็กใหม่อีกหนึ่งคนนะครับคนนี้ไม่เอี่ยมถอดด้ามไม่เคยเล่นละครเลย
ครับผมรับบทเป็นธีรดลนะครับผมซึ่งเป็นพระเอกละครในซ้อนละครอีกทีหนึ่งนะครับซึ่งเป็นเพื่อนกับกัสครับผมยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวพี่ด้วยนะครับ
มีเจนนี่ขวางอยู่นี่ก็เสร็จกันแล้ว
อันนี้เป็นคนดีไหมครับ
มีคนดี
คนดี พี่ไก่ครับเรื่องนี้ลงทุนไปเท่าไหร่ครับผม
ลงแหมเคยบอกเหรอ ที่ผายไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้อ่ะ อะกลุ่มนี้อีตัวนี้
อันนี้เป็นเมียใครอีกครับ
อันนี้เป็นเมีย
เอาไปเอาเป็นผัวเมีย
เขาอยู่ตรงนี้เขาอยู่ตรงนี้เขาอยู่ตรงนี้อ่าเซตนี้เซตนี้
ค่ะก็เออชื่อฟองนะคะในเรื่องก็จะรับบทเป็นพึ่งค่ะแล้วก็มีแก๊งกวนที่เป็นยูทูบเบอร์แล้วก็จะเป็นเหมือนเป็นแบบมือขวาผู้ช่วยของพี่กับนั่นเอง
คอยจับผิดคนอื่นเขา
คอยจับผิดคอยบอกอุ้ยเช็คข่าวโซเชียลนู่นนี่นั่นนะนินทา หมอบอกค่ะ
ตามนี้เลยครับเขาพูดหมดแล้ว
นี่ทนายอีกคนนึงค่ะทนายทนายส่วนมากจะมีทนายความใช่ไหมคะ อันนี้เป็นทนายควายค่ะเพราะว่าถูกใช้ค่ะเพราะว่าราชานนท์ใช้เหมือนควายค่ะทำทุกอย่างอ่ะคุณพูดบ้าง
ครับผมก่อนอื่นก็ขอบคุณน้องครับ มีคนเขาฝากมา เดี๋ยวพี่จะเก็บไว้ ขอบคุณน้องครับมากครับที่อุตส่าห์โอ้โหมีแฟนคลับเอาของมาให้กินพี่ไม่ได้กินคนเดียวลูกเมียที่บ้านจะอิ่ม
ยินดีนะครับ
อันนี้เป็นเป็นพ่อของ พระเอกในเรื่องนะครับ
ครับก็เป็นทัศน์นะครับเป็นพ่อของของกลัฟในเรื่องนะครับแต่ว่าตอนเด็กๆเนี่ยก็ทำแย่ๆกับลูกไว้เยอะนะครับแล้วพอโตมามาเจอกันอีกทีก็ด้วยความสำนึกผิดเราก็ไม่กล้าไปบอกเขาว่าเอ๊ะนี่ spoil ไปป่ะครับ
อย่าเยอะออกนิดเดียวพอ
เราก็เราก็ไม่กล้าไปบอกเขาว่าเราเนี่ยเป็นพ่อเขาครับ
แค่นี้พอจาก
แค่นี้พอ
พี่พี่ไก่กันคะจากหน้าเมื่อท่านบุญหน้าเขาคล้ายกันเหมือนกัน
นะได้อยู่
โอเคอ่ะพี่เจนเป็นตัวแทนฝากแล้วกันค่ะสำหรับละครเรื่อง
ค่ะก็ฝากติดตามละครเรื่องมัดหัวใจยัยซุปตาร์ด้วยแล้วกันนะคะ
อ่ะพี่ไก่อีกสักนิดนึง
ได้ครับผมก็ละครเรื่องมัดหัวใจยัยซุปตาร์นะครับผมพี่ๆทีมงานนักแสดงทุกคนนะครับเต็มที่แล้วก็สนุกกับเรื่องนี้มากๆเลยนะครับผมเนี่ยขอฝากไว้ด้วยนะครับครบรสเต็มที่แน่นอนครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวยงามสวยงาม
ขออนุญาตเข้าไปในวง น้องยิ้มกับ
ได้
มีคู่นะครับ
อะไรคะเนี่ยมีคู่ ตรวจสูตร
อยากให้หมอสูตรวจภายใน
เห็นไหมคะ
โอเคนะคะ
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวขอพี่เจนก่อน อ่ะเดี๋ยวต่อพี่เจนี่